ฟูจิครับ วันนี้มีเรื่องแรงบันดาลใจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราครับ เป็นไปได้ไหมที่คนที่เล่นฟุตบอลไม่เป็นกีฬาไม่เก่ง ไม่เคยเตะบอลเลย แต่ถูกคัดเลือกขอร้องให้ไปเป็นโค้ชของทีมฟุตบอลญี่ปุ่น ให้ไปเป็นผู้ปรึกษาการวางแผนของฟุตบอลญี่ปุ่น เป็นเรื่องที่ตะลึงและตกใจมากๆ คนธรรมดาจะไปเป็นโค้ชของทีมชาติได้อย่างไร วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ หรือคนที่ท้อหรือคนที่หมดกำลังใจ ดูวิดีโอนี้คุณจะเข้าใจว่ามันยังมีหนทางอีกมากมาย จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตหรือการงานของคุณอย่างมากมายเลย เป็นยังไง ไปดูให้รู้กัน นี่คือโฉมหน้า
คุณทัตสึโอกะ
ซึ่งเป็นคนวางแผนยุทธศาสตร์การแข่งขันของฟุตบอลทีมเจลีกในประเทศญี่ปุ่นทีมหนึ่ง ในทีมฟุตบอลทีมเก่งๆนะครับ J1 อย่างเดียวเนี่ยนะฮะก็มีเป็น 10 ทีมแล้วนะครับ มี J2 J3 J4 J5 J5 คือเป็นกลุ่มของ
ฟุตบอลสมัครเล่น
แต่สามารถชนะ J1 ได้ 5-1 ธรรมดาแล้วไม่มีโอกาสที่จะชนะเลยนะครับ แต่จากการที่
คุณทัตสึโอกะ
เข้ามานะครับกลายเป็นชนะ J1 ขึ้นมา ไม่เคยมีอย่างนี้ในประวัติศาสตร์ครับ มาสัมภาษณ์ผู้จัดการทีมท่านบอกว่านะครับ
คุณทัตสึโอกะ
ผู้ชายคนนี้มีความรู้เยอะกว่าผมอีกขนาดการประชุมนะฮะ
คุณทัตสึโอกะ
ก็แนะนำว่าวิธีการลุยวิธีการรับยุทธศาสตร์ต่างๆนี้นะฮะเขาอธิบายแบบนี้ปุ๊บดูสิครับว่าผู้จัดการทีมยังต้องจดเพื่อไปวิเคราะห์วิจัยอย่างนี้เลยครับผู้จัดการทีมเป็นคนที่มีประสบการณ์ ผู้จัดการทีมเป็นคนที่มีความรู้แต่ยังต้องมาฟังผู้ชายธรรมดาคนนี้ได้ยังไงเนี่ยเรื่องราวมีอยู่ว่าเริ่มต้นจาก
คุณทัตสึโอกะ
ตอนที่เขายังเป็นเด็กๆ ในช่วงปี 1993 ครับเขาเคยเห็นฟุตบอลครั้งแรกในทีวีครับ แล้วเขาก็เห็นการเตะบอลของเด็กๆ ในสนามครับแววตาของเด็กหรือความมุ่งมั่นของเด็กๆ มันตื่นเต้นมากๆ เขาก็แปลกใจว่าทำไมคนถึงชอบฟุตบอลขนาดนี้ เขามีนิสัยก็คือ เมื่อเขาสงสัยอะไรเขาจะวิจัยอย่างจริงจัง ในยุคนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ต มีแต่วิดีโอ เขาก็เลยไปซื้อวิดีโอมา 40 เทป ก็ให้คุณแม่ซื้อเครื่องเล่นวิดีโอ ซื้อมา 4 เครื่อง แล้วก็ซื้อมอนิเตอร์ก็คือซื้อจอทีวีมา 2 จอ ขอเบิกเงินแม่ล่วงหน้า 5 ปี คือเบิกเงินคุณแม่มา 5 ปีตอนนั้นครับไม่มีเงินออกไปเที่ยว ไม่มีเงินออกไปดูหนัง ไม่มีเงินออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ สนใจแต่การวิเคราะห์วิจัยฟุตบอลอย่างเดียว นี่เห็นไหมครับมีเครื่องมอนิเตอร์ แล้วก็มีเครื่องเล่นวิดีโอนะครับดูทุกวันวันละ 4 เกมเอ๊ะทำไมเขายิงเก่งจังเลยทำไมคนนี้เขายิงดีจังเลยจังหวะไหนในการยิงจังหวะไหนในการส่งลูกก็นั่งวิเคราะห์ของเขาเองเขาบอกว่าการวิเคราะห์มันสนุกมากเลยนะมันสนุกกว่าการไปเที่ยวอีก
หนูน้อยทัตสึโอกะ
อายุ 13 ขวบ เป็นเด็กม.ต้นนะ โอ้โห หมกมุ่นขนาดนี้ จนในที่สุดรู้ถึง commentator คือนักพากย์ฟุตบอลเพื่อนๆเคยเห็นไหมนักพากย์ฟุตบอลก็บอกว่าจังหวะนี้ครับ โอ้โหแม่ยิงต้อง ก็บอกนี่เป็นนักพากย์ฟุตบอลเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับ คนไหนพากย์เก่งคนไหนพากย์ไม่เก่ง
ทัตสึโอกะ
บอกว่าใส่ลำดับนักพากย์ฟุตบอลเลยว่า อ๋อ คนนี้เก่ง คนนี้ไม่เก่ง เขารู้มากกว่านักพากย์ฟุตบอลไปแล้วครับ เพราะเขาดูวิดีโอวันละ 4 เทป ดูจนติดนิสัยพากย์เองเลยครับ ใส่คอมเมนต์เอง แล้วก็บอกเหตุผลเอง มาวิเคราะห์เองว่าทำแบบนี้น่าจะยิงได้ดีกว่า ทำแบบนี้น่าจะเป็นฝ่ายรับที่ดีกว่า อย่างงู้นอย่างนี้จนเป็นการบรรยายเอง หลังจากนั้นปี 1994 มีฟุตบอลโลกเข้ามาครับมีการถ่ายทอดบอลโลกเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นครับเพราะญี่ปุ่นได้เข้าบอลโลกแต่เขาเนี่ยก็หูบอลโลกมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอนะไม่เคยรู้มาก่อนก็ตะลึงเกี่ยวกับเรื่องบอลโลกในทีวีครับแต่ก็อยากวิจัยเกี่ยวกับเรื่องบอลโลกแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ดูเขาก็มานั่งคิดทำยังไงให้ได้ดูบอลโลกครับจนมีวันหนึ่งมีโฆษณาทางทีวีโฆษณาเกมเล่นฟุตบอลครับนี่คือโฉมหน้าของเกมนะครับเกมในยุคนั้นก็มีการเล่นอยู่3อย่างก็คือ1เป็นโหมดตัวเองแข่งกับเกม2ก็คือตัวเองแข่งกับเพื่อน3ก็คือนะฮะให้เกมแข่งกับเกมแล้วโชว์ให้เห็นเขาเล่นโหมดที่3คือโหมดให้เกมแข่งกับเกมแล้วเขานั่งดูแล้วเขานั่งบรรยายของเขาเองคนเดียวในห้องตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้จักแกนะก็ยังเป็นนักบรรยายวิจัยวิเคราะห์ด้วยความสุขของตัวเองนะโดยที่ไม่ได้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆทั้งนั้นที่ตัวเองเป็นวัยรุ่นม.ต้นครับเป็นไงฮะเพื่อนๆเป็นคนที่นะฮะใส่ใจทำอะไรแล้วทำจริงชอบจริงโดยไม่มีคุณพ่อคุณแม่มาปฏิเสธครับธรรมดาแล้วจะต้องถูกปฏิเสธนะบอกว่าต้องตั้งใจเรียนนะเพื่ออนาคตนะเพื่อต่อมหาลัยนะปรากฏว่า
คุณทัตสึโอกะ
พอจบม.ปลายไม่เรียนต่อมหาลัยครับแล้วก็ทำงานพิเศษตลอดพอได้เงินมาก้อนหนึ่งก็บินไปดูการแข่งขันของมืออาชีพระดับโลกหลายๆแห่งหลายๆแห่งหลายแห่งเป็นเวลา9ปีหลังจากนั้นตัวเองพอละจากการที่เสพสุขหรือวิจัยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลมาแล้ว9ปีจน
คุณทัตสึโอกะ
อายุ27ครับเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะฉันทำงานดีกว่าไปทำงานที่บริษัทขายเสื้อฟุตบอลครับรู้ไหมครับว่าพระเจ้าไม่ปล่อยให้ผู้ชายคนนี้อยู่เฉยๆครับ ในวันแรกในการสมัครงานก็มีการสัมภาษณ์นะครับวันแรกนะครับไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล2ชั่วโมงปรากฏว่าวันนั้นถูกคัดเลือกว่าให้เป็นหัวหน้าร้านภายในวันนั้นเลยที่สะสมมาเป็นเวลากี่ปีตั้งแต่ม.ต้นจนถึงอายุ27เอามาเล่า2ชั่วโมงนะฮะทำให้ถูกคัดเลือกเป็นหัวหน้าร้านภายในวันเดียวเลยฮะหลังจากนั้นครับเกิดอะไรขึ้นครับขายเสื้อขายไม่ออกก็มีปัญหานะก็คือขายไม่ออกครับขายไม่ออกทำไงดีนะฮะเขาก็เลยแก้เซ็งแก้เครียดก็คือมาเขียนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นทุกวันแล้วก็ส่งข้อมูลออกไปทางอินเทอร์เน็ตนะครับเขียนวันละ30หน้าเป็นตัวหนังสือประมาณ 20,000 คำนะฮะเยอะมากเขียนทุกวันแก้เซ็งทุกวันนะฮะปรากฏว่ามี head hunting head hunting ด้วยไหม head hunting ก็คือแมวมองนะฮะอยู่ๆก็มีคนส่งเมลมานะส่งเมลมาบอกงี้ครับว่าผมเป็นตัวแทนของ J League ญี่ปุ่นแห่งหนึ่งแล้วผมเห็นการเขียนบล็อกของคุณคุณมีข้อมูลความรู้เยอะจนผมตกใจอยากจะให้คุณช่วยมาอยู่ในทีมของเราได้ไหมรอคำตอบคุณอยู่ส่งเมลมาหา
คุณทัตสึโอกะ
นะครับหลังจากนั้นก็มารู้ว่าคุณคนนี้เป็น owner ก็คือเป็นเจ้าของทีม Fujieda MYCFC ครับเป็นอยู่ใน J3 ก็คือ Division 3 นะครับนี่ก็คือข่าวข้อมูลที่ถูก scout และถูกซื้อตัวไปนะครับในครั้งแรกครับในวันที่เขาถูกเลือกตัวไปนะก็เป็นทีมของการวางแผนการแข่งขันของฟุตบอลนะครับและหลังนั้นผ่านไปหลายเดือนครับปรากฏว่าทีม Division 3 เคยได้คะแนนประมาณ50 ลูกแต่กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้นะครับยิงได้มากกว่าเดิม2เท่าก็คือกลายเป็น100ลูกและนั้นมีคนมาขอซื้อตัวอีกนะครับย้ายทีมมาอยู่ที่ J5 ปีนึงก็จะมีการแข่งนะให้โอกาส J5 ไปแข่งกับ J1 คุณรู้ไหมว่าหลังจากนั้นแข่งแล้วเกิดอะไรขึ้นชนะ J1 ได้อย่างแบบปาฏิหาริย์ชนะแบบนี้ครับทีมของเราคือทีมสีเหลืองทีมของคู่ต่อสู้ที่เป็น J1 คือสีม่วงโดยการใช้แผนแบบนี้ครับคล้ายๆกับสามก๊กก็คือเขารู้หมดเลยว่าฝ่ายรุกฝ่ายรับเป็นยังไงนะครับก็คือฝ่ายแพ้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแพ้เพราะยังไงก็แพ้อยู่แล้วแต่ฝ่าย สีม่วงเนี่ยห้ามแพ้เด็ดขาดถ้าแพ้ก็คือเสียเกียรติอย่างมากเลยนะครับวิธีการก็คือการให้สีม่วงเนี่ยครองบอลมากๆมากๆมากๆให้ครองบ่อยๆก็จะมีการพลาดครองบอลบ่อยๆก็ต้องเหนื่อยไอ้นี่ก็แกล้งไปแย่งแกล้งไปแย่งจนท้ายที่สุดสีม่วงเหนื่อยครับเหนื่อยในการครองบอลจนเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับยิงไม่เข้าสักทีนะครับทำให้ผู้จัดการทีมสีม่วงนะฮะเครียดเลยฮะยิงไม่เข้าแล้วสีเหลืองเนี่ยนะฮะยิงเข้า 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 แล้วก็กลายเป็น 5-1 ทีมสีม่วงนี่ตกใจเป็นปาฏิหาริย์อย่างมากซึ่งยังไม่เคยมีมาก่อนออกข่าวทั่วประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นยังไงบ้างครับจากการที่เห็น
คุณทัตสึโอกะ
ประสบความสำเร็จจากเด็กธรรมดาและไม่เคยเตะฟุตบอลเลยไม่ใช่มืออาชีพเล่นกีฬาไม่เก่งด้วยต่างหากแต่กลายเป็นผู้นำเป็นโค้ชเป็นคนสำคัญเป็นคนวางแผนทำให้ฟุตบอลชนะได้นะครับทำให้เพื่อนๆได้บทเรียนอะไรครับสำหรับผมนะก็คือในยุคนี้นะผมอยากจะบอกว่านะครับจบมหาวิทยาลัยอย่างเดียวกับคนที่ใส่ใจจริงๆจังๆก็มีโอกาสชนะครับในประเทศญี่ปุ่นครับมีผู้ประสบความสำเร็จทางมหาวิทยาลัยเชิญไปบรรยายให้กับเด็กปริญญาโทปริญญาเอกเขาไม่ได้ดูถึงว่าเป็นวุฒิอะไรแต่เขาดูว่ามีความสามารถเยอะขนาดไหนเขาเปิดใจที่จะยอมรับคนที่เก่งจริงๆยอมรับว่าคนเก่งคือคนเก่งก็ยอมรับให้เขามาเป็นอาจารย์ของเราได้คนคนนั้นก็จะมาช่วยพัฒนาทีมฟุตบอลช่วยพัฒนาทีมต่างๆเพราะอะไรครับเพราะการเรียนมหาวิทยาลัยเป็นการที่เราได้วิจัยทฤษฎีแต่ประสบการณ์จริงๆหรือบางอย่างที่เขาใส่ใจมาในทางด้านอาชีวะหรือทางด้านที่เขาทำมาเนี่ยมันมากกว่าที่เรียนอยู่ในบทเรียนในมหาวิทยาลัยครับผมอยากจะบอกนะครับคนที่อยู่ในวงการมหาวิทยาลัยคนที่อยู่ในวงการผู้นำในมืออาชีพต่างๆถ้าคุณเห็นคนที่เก่งกว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นนักบอลมืออาชีพแต่เขาอาจจะมีความสามารถที่เก่งกว่ามีหัวในการวางแผนยุทธศาสตร์การแข่งของฟุตบอลหรือยุทธศาสตร์การแข่งของอื่นๆก็สามารถเชิญเขามาเป็นเบรนหรือเป็นสมองของบริษัทของคุณได้ที่ญี่ปุ่นครับมันจะมีตึกใหญ่ๆสูงๆราคาแพงนะครับห้องหนึ่งประมาณ100 ล้านบาทรู้ไหมครับว่าแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยจะมีเศรษฐีหรือผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยเยอะแยะอยู่ในตึกนั้นนะฮะชื่อตึกรปงงิครึ่งหนึ่งคือคนที่จบแค่ม.ปลายเท่านั้นนั่นหมายถึงอะไรครับยุคนี้คนที่จบแค่ม.ปลายเพื่อนๆอย่าเอาจุดด้อยมาเป็นปมด้อยถ้าคุณตั้งใจจริงๆมันจะเป็นจุดเด่นที่คนอื่นไม่มีครับนี่ก็คือแรงบันดาลใจที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนได้เห็นกันและเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้ครับลองมาเขียนในคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยว่าคุณได้อะไรจากบทเรียนนี้ครับแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอะไรบ้างครับแล้วผมก็จะนำข้อมูลความรู้และแรงบันดาลใจที่จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้นนะมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้เห็นบ่อยๆนะครับซึ่งคนที่เป็นฮีโร่แบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆเพิ่งเป็นฮีโร่พวกนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราอย่างมากเลยครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอของผมนะครับให้กด
กดติดตาม 2 ให้กดทั้งหมด ทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ
และอีกอันนะครับคือบางทีผมจะเผยผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมหรือยาต่างๆบางทีในเพจต่างๆเนี่ยเขาปิดกั้นการมองเห็นวิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆเห็นของผมอีกอันก็คือการเข้าไป add นะในเพจสีเขียวทุกครั้งเวลาผมมีผลวิจัยต่างๆที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เพื่อนๆก็จะสามารถเห็นในเพจสีเขียวนะครับจะมีการเปิดเผยตรงนั้นครับแล้วเจอกันครับ